รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จ้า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  เออมายังมายัง มายังจะได้งานคุณมาลีเสารามทองและทีมงาน
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน ดรสิทธิศักดิ์เจ้าพงศ์ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ อาเมปุริสานาคราเวรมณีสิกขาปะทัง ทักขิณะเจวนะพุทธัง อิมินาทุเขนะ ทักขิณัง อัฏฐะโต สาธุ
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทาน
เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
การแกลงเศรษฐีเนี่ยแกสามารถจะหาทรัพย์อะไรเนี่ย ทำ
นัง อุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
นมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอริยกาอันตราย
ยมังคะเลอปารา
ทิสัพพันลังเกสีเสปตวิปุคเลอภิเสเก
ผมดรสิทธิศักดิ์ เตียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะ เลขานุการประจำกรรมาธิการการทหารและการความมั่นคงของรัฐวุฒิสภานะฮะ วันนี้อีกหนึ่งวันเรามาร่วมกันทำบุญ เป็นกฐินผมเป็นประธานอุปถัมภ์ กฐินปีนี้วันที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกห้าที่วัดบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ วันนี้ก็อิ่มบุญกันทุกท่านนะเรามีโรงทาน ก็มีประชาชนหลั่งไหลมาร่วมทำบุญให้กับทางวัดบางศรีเมืองโดยผมเป็นประธานอุปถัมภ์ในปีนี้นะฮะคาดว่าเงิน ที่จะร่วมบุญเนี่ยก็คงจะหลายแสนอยู่แต่เดี๋ยวคงรอสักพักก็จะมีการนับบุญกันนะฮะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ กัลยาณมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะที่ร่วมบุญกับผม ในครั้งนี้ปีนี้ก็ขอให้อานิสงส์บุญ จงบังเกิดแก่ท่านและขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ท่านเคารพและนับถือขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอนุโมทนาสาธุด้วยครับ